วันนี้เราได้ฤกษ์ได้ยามมะม่วงหิมพานต์ที่ป้าออเก็บปลูกนะคะป้าออก็ตากเก็บไว้นะคะ แล้วเราก็มาปอกเองค่ะ ปอกเองทำเองค่ะทำเองทุกอย่างจะเอาไปใช้ทำอะไรเราก็ ปอกเอานะคะป้าออก็ได้ซื้อเครื่องมาหนึ่งเครื่องค่ะ แล้วเราก็กดมันไปค่ะ แต่เนื่องจากมันบิดไม่ได้ป้าออก็เลยใช้ผ่าค่ะ โดยใช้วางเนี่ยค่ะ วางแล้วก็ ให้มันแตก ให้เม็ดมันแตกเนี่ยค่ะ แล้วเราค่อยเอามีดแกะอีกทีหนึ่งค่ะ นี่คือ ยามว่างของป้าออนะคะ <laughs> นี่ป้าออก็วันนี้ปอกมะม่วงหิมพานต์ ก็คืออยากจะทำกล้วยอะค่ะ เพราะว่าป้าออมีกล้วยของตัวเองปลูกกล้วยแล้วนะคะ มันเริ่มออกเครือตกเครือแล้วค่ะ ทีนี้เราไปขายดิบบางทีมันน้อยเราก็ไม่คุ้มกับการที่จะส่งแม่ค้าค่ะ เราก็มาทำแปรรูปเองป้าออก็จะทำกล้วยอบนะคะ กล้วยอบโดยที่จะใส่ ธัญพืชด้วยธัญพืชของป้าออก็ของเราเองค่ะ ก็คือ มะม่วงหิมพานต์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรูปร่างหน้าตา กล้วยอบธัญพืชของอของป้าออเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยติดตามนะคะค่ะ วันนี้ป้าออก็สั่งสมธัญพืชเม็ดมะม่วงหิมพานต์เตรียมไว้ก่อนค่ะปอกไว้ก่อนค่ะ แล้วก็พอกล้วยสุกนะคะ พอกล้วยสุกเราก็ เอามาแปรรูป เป็นกล้วยอบ โรยธัญพืชค่ะค่ะ วันนี้ป้าออก็ มาบริหารแขนค่ะนะคะคันโยกของป้าออเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะอ่าเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเนี่ยเป็นคันโยกอย่างนี้ค่ะ อ่าเราก็วางเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเราต้อง safety ใส่ถุงมือป้าออใส่ถุงมือสองชั้นนะคะเพราะว่ายางมันร้ายมากค่ะยางมันร้ายมากเหมือนกับไฟไหม้เลยนะคะถ้าโดนค่ะ วันนี้เนื่องจากนครฝนตก ไม่หยุดเลยนะคะป้าออก็โดนฝนก็อาการก็คอแหบคอแหบคอแห้งนะคะไอค่ะตอนนี้ไอแล้วนะคะเสียงก็แอคโคหน่อยนะคะค่ะวันนี้ก็นานๆแล้วค่ะป้าออไม่มาทักทายเพื่อนๆนะคะก็มาทักทายเพื่อนๆชักกันหน่อยหนึ่งนะคะป้าออก็ล้วงเม็ดแล้วก็มาวางแล้วป้าออก็กด ให้มันแตกนะคะแล้วป้าออก็ค่อยเอามีดไปเขี่ยอีกทีหนึ่งนะคะ เอามีดไปเขี่ยเม็ดออกอีกทีหนึ่งเนื่องจากคันโยกที่จะให้ เม็ดมันออกเนี่ยมันติดขัดไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรค่ะในตัวคันมันจะมีคันโยกเปิดเลยค่ะแต่มันโยกไม่ได้มันติดป้าออก็คิดว่ายางมะม่วงหิมพานต์เนี่ยค่ะ มันไปอัดอยู่แล้วมันทำให้แข็งนะคะ <coughs> ค่ะวันนี้เราก็ มาเล่น ทำปอกมะม่วงหิมพานต์ฝนฝนนะคะเราก็นั่งเล่นไปทำไปค่ะเพลินๆไปแบบป้าออค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยดูว่าหลังจากที่ป้าออปอกมะม่วงหิมพานต์แล้วนะคะแล้วป้าออก็จะทำ กล้วยอบ ธัญพืชนะคะค่ะสำหรับวันนี้ป้าออก็ขอคุยกับเพื่อนๆแค่นี้นะคะเดี๋ยวทำงานต่อค่ะคิดถึงทุกคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย